สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Talking TV แล้วนี้ผมก็ได้ทำการรวบรวมเกมมือถือแนวสงครามมาไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับคลิปนี้ก็จะเน้นเกมแนวสงครามเป็นหลักมีทั้งเกมออนไลน์และก็เกมออฟไลน์นะครับและส่วนใครที่กำลังมองหาเกมมือถือใหม่ๆหรือว่ากำลังมองหาเกมมือถืออัปเดตใหม่ก็สามารถเข้ามาดูเกมในช่องนี้ได้นะครับและก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับและก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Talking TV ด้วยนะครับ เปิดมาที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับ Rolling Thunder เกมมือถือแนว action shooter สุดมันที่น่าเล่นมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะพาผู้เล่นไปตะลุยสงครามนะครับ และเกมนี้ก็จะให้เรายิงต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่น เกมนี้ก็จะให้ความรู้สึกคล้ายกับเกม Battlefield เลยนะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นเกม Battlefield มาก็น่าจะรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะให้ feel แบบเกม Battlefield เลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้ผู้เล่นเนี่ยยิงต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ และก็จะต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้ และถ้าคุณอยากจะเล่นเกมนี้ก็มีข้อแม้นะครับ คุณต้องดาวน์โหลดเกม Roblox มาก่อนนะครับ และก็ดาวน์โหลด map Rolling Thunder นะครับ คุณถึงจะสามารถเล่นเกมนี้ได้นั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วเกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นสนุกภาพสวยนะครับ ฉากระเบิดหรือว่าฉากการยิงต่างๆในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับทำให้เรารู้สึกเหมือนตัวเองไปอยู่ในสงครามเลยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมที่มีความคล้ายกับเกม Battlefield ก็สามารถเอาเกมนี้ไปเล่นกันได้นะครับ รับรองเลยนะครับว่าสนุกแน่นอนนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับกับเกม World of Tanks Blitz เกมมือถือแนวสงครามรถถังในตำนานที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับสำหรับเกมอย่าง World of Tanks Blitz โดยตัวเกมก็มาพร้อมกับโหมดการเล่นที่หลากหลายนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกเล่นโหมดที่เราต้องการได้นะครับ และเกมนี้ก็มีรถถังให้เราได้เลือกใช้กันมากมาย และก็จะมีในเรื่องของ skin รถถังต่างๆด้วยนะครับ ตัวเกมมาพร้อมกับกราฟิกที่เรียบง่ายสวยงามและก็ดูคลาสสิกมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้จะออกมานานแล้วก็ตามมานะ แต่ว่ากราฟิกในเกมก็ยังดูโอเคนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ และก็เป็นเกมที่ไม่กินสเปคมือถือด้วย ใครที่มีมือถือสเปคระดับกลางๆหรือว่าน้อยกว่านั้นเนี่ยก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบลื่นๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวสงครามรถถังที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็สามารถเอาเกมนี้ไปเล่นกันได้นะครับ รับรองเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เกมต่อมา World War II พามาดูเกมแนวสงครามโลกกันบ้างนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะให้ feeling คล้ายกับเกม World War Hero เลยนะครับ ซึ่งหลายคนที่เคยเล่นเกม World War Hero ก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่ามันคล้ายกันขนาดไหนนะครับ โดยเกมนี้ก็จะมีตัวละครให้เราได้เลือกใช้นะครับ และก็มีอาวุธให้เราได้เลือกใช้กันอย่างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปืนไฟนะครับ หรือว่าอาวุธระยะประชิดอย่างเช่นพวกดาบอะไรแบบนี้นะครับ ตัวเกมมาพร้อมกับโหมดการเล่นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมด Team Deathmatch อะไรแบบนี้นะครับ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย และส่วนใครที่มีเพื่อนอยู่แล้วก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นเกมนี้กันได้นะครับ รับรองเลยนะครับว่ามันจะเป็นอะไรที่มันมากๆเลยนะครับ กราฟิกในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวสงครามโลกที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็สามารถเอาเกมนี้ไปเล่นกันได้นะครับ รับรองเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มาดูกันต่อกับเกม World War Army พามาดูเกมแนว RTS กันบ้างนะครับ หรือว่าเกมแนววางกลยุทธ์นั่นเอง ซึ่งธีมหลักของเกมนี้ก็จะเป็น World War II หรือว่าสงครามโลกครั้งที่ 2 เกมนี้เราสามารถเลือกกองทัพที่เราต้องการได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพอย่างอเมริกาหรือว่าเยอรมันอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกกองทัพที่เราต้องการได้นะครับ โดยภารกิจหลักภายในเกมนี้ก็จะให้ผู้เล่นบุกโจมตีฐานศัตรูหรือว่ายึดพื้นที่ศัตรูนั่นเองนะครับ เราสามารถสร้าง unit สร้างกองทัพของตัวเองได้นะครับ หรือว่าสร้างป้อมปราการอะไรแบบนี้นะ แล้วก็บุกโจมตีศัตรูนะครับ และในเกมนี้คุณก็จะได้เจอกับผู้เล่นทั่วโลกเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้ ตัวเกมมาพร้อมกับกราฟิกที่สวยงามนะครับเรียกได้ว่าฉากต่างๆ หรือว่าฉากสงครามในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนว RTS อยู่แล้วก็สามารถเอาเกมนี้ไปเล่นกันได้นะครับ รับรองเลยนะครับว่ามันแน่นอนนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับกับเกม World War 3 เกมมือถือแนว action shooter ที่จะพาผู้เล่นไปตะลุยสงครามโลกครั้งที่ 3 ซึ่งสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยเป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้ผู้เล่นรับบทเป็นป้อมปราการนะครับหรือว่าป้อมปืนนั่นเอง และเกมนี้เราก็จะต้องยิงต่อสู้กับเหล่าศัตรูมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารเครื่องบินรบหรือว่าเรือรบอะไรแบบนี้นะครับ เกมนี้เราสามารถเลือกซื้ออาวุธหรือว่าอัปเกรดอาวุธตัวเองได้ด้วยนะครับ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่ไม่กินสเปคมือถือด้วยนะครับ ใครที่มีมือถือสเปคระดับกลางๆหรือว่าสเปคต่ำก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบลื่นๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวสงครามก็สามารถเอาเกมนี้ไปจัดกันได้นะครับ รับรองเลยนะครับว่าสนุกแน่นอนนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับกับเกม Brothers in Arms 3 เกมมือถือแนว action shooter สุดมันจากทางค่าย Gameloft ซึ่งหลายๆ คนก็น่าจะรู้จักเกมนี้กันดีนะครับสำหรับเกมอย่าง Brothers in Arms 3 เกมนี้ก็จะให้ผู้เล่นสวมบทบาทเป็นทหารนะครับ และก็จะให้ผู้เล่นยิงต่อสู้กับเหล่าศัตรูนะครับ ตัวเกมมาพร้อมกับโหมดการเล่นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องหรือว่าโหมด multiplayer เกมนี้เราสามารถเล่นได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์เลยนะครับ และเกมนี้ก็มีเนื้อเรื่องให้เราได้ติดตามกันด้วยนะ เนื้อเรื่องของเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับเกมนี้มันมีภาษาไทยด้วยนะครับ ซึ่งใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆเลยนะครับ และส่วนในเรื่องของกราฟิกเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นฉากการยิงหรือว่าฉากระเบิดต่างๆ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างอลังการเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสงครามที่มีเนื้อเรื่องแบบนี้ก็สามารถเอาเกมนี้ไปเล่นกันได้นะครับ รับรองเลยนะครับว่าสนุกแน่นอนนะครับ เกมต่อมา World War Hero มาแรงกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับเกมอย่าง World War Hero เกมนี้ก็จะพาผู้เล่นไปตะลุยสงครามโลกครั้งที่ 2 และเกมนี้ก็จะมีโหมดการเล่นให้เราได้เลือกเล่นกันมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด team deathmatch หรือว่าโหมดต่างๆ เกมนี้เราสามารถขี่รถหรือว่าขี่รถถังได้ด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่มีลูกเล่นที่หลากหลายมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบเกมแนวสงครามอยู่แล้วนะครับ ตัวเกมมาพร้อมกับกราฟิกที่สวยงามนะครับ เอาจริงเกมนี้ก็เป็นเกมที่ออกมานานมากๆเลยนะครับ แต่เกมนี้ก็เป็นเกมที่มีการอัปเดตบ่อยและก็พัฒนาบ่อยมากๆเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเกมนี้ก็ดูน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสงครามก็สามารถเอาเกมนี้ไปเล่นกันได้นะครับ รับรองเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับกับเกม Europe Front Remaster เกมมือถือแนว action shooter ที่น่าเล่นมากๆเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะพาเราไปอยู่ในสงครามโลกครั้งที่ 2 และเกมนี้คุณก็จะต้องยิงต่อสู้กับเหล่าศัตรูมากมายนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะให้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับเกม Call of Duty เลยนะครับ ตัวเกมมาพร้อมกับกราฟิกที่สวยงามและก็มีด่านให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะมากๆเลยนะครับ และอาวุธปืนในเกมนี้ก็มีให้เราได้เลือกใช้กันเยอะมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปืนอย่างทอมสันหรือว่า M1 Garand อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีปืนทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอเมริกาหรือว่าฝั่งเยอรมันอะไรแบบนี้นะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมมือถือแนวสงครามอยู่แล้วก็สามารถเอาเกมนี้ไปเล่นกันได้นะครับ รับรองเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เกมต่อมา World War Polygon หากคุณกำลังมองหาเกมแนวสงครามที่มีในเรื่องผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลย ซึ่งเกมนี้ก็จะเน้นในเรื่องโดยเฉพาะนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้เรารับบทเป็นทหารคนหนึ่งนะครับ และก็จะต้องบุกตะลุยฝ่าด่านไปเรื่อยนะครับ และก็ยิงต่อสู้กับทหารเยอรมันอะไรแบบนี้นะ โดยในระหว่างทางเกมนี้ก็จะมีในเรื่องให้เราได้ดูกันด้วยนะครับ ในเรื่องของเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ มีทั้งความมันและก็ความดราม่าต่างๆนะครับ และก็ความลุ้นระทึก และเกมนี้ก็มีด่านให้เราได้เลือกเล่นกันมากมายเลยนะครับ และส่วนทางด้านอาวุธปืนภายในเกมนี้ก็มีให้เราได้เลือกใช้กันเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนอย่าง M1 Garand อะไรแบบนี้นะ และหากคุณสนใจเกมนี้แล้วก็สามารถไปจัดเกมนี้กันได้นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเกมที่มีในเรื่องนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับกับเกม Polyfield สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนว action shooter ที่บอกเลยว่ามันมากๆเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะให้ feel คล้ายกับเกม Battlefield เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศต่างๆในเกมนะครับ คือมันเป็นเกม Battlefield ชัดๆเลยนะครับ <laughs> คือมีความคล้ายกันมากๆเลยนะ โดยเกมนี้ก็จะให้เรารับบทเป็นทหารนะครับ และก็จะให้เรายิงต่อสู้กับผู้เล่นมากมายนะครับ เกมนี้เราสามารถเล่นได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์เลยนะครับ คือเราไม่ต้องมีเน็ตเราก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับ หรือว่าใครที่เบื่อๆก็สามารถไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับ เวลาที่เราเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะ โดยภารกิจหลักของเราภายในเกมนี้ก็คือการยึดพื้นที่หรือว่ายึดธงศัตรูนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็มีความคล้ายกับเกม Battlefield มากๆเลยนะ และโหมดการเล่นภายในเกมนี้ก็มีหลากหลายโหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด team deathmatch ต่างๆนะครับ หรือว่าโหมดยึดธงหรือว่ายึดพื้นที่อะไรแบบนี้นะ และเกมนี้เราก็สามารถเลือกสายที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายปืนกลหนักหรือว่าสาย sniper อะไรแบบนี้นะครับ และใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถเอาเกมนี้ไปเล่นกันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับเกมมือถือในวันนี้ และส่วนใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่าจัดอันดับเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya ลาทุกคนนะครับ
The sun.